The scoop of the century is a couple of wine guys getting whacked in Chile? It wasn't the victims that caught my eye. It was their killer. I believed it was. Mr. 47. The bald killer clone? Come on, Jack. He's an urban legend. Even the CIA and your own FBI say he doesn't exist. We say a lot of things, Rick. It's part of the job. Delgado was a very successful man. Successful men in that part of the world tend to be, well, call it security conscious. Not many people could have done this thing solo. So you went running after a myth? Myth? No, no. It merely caught my attention. One of my CIA friends was also intrigued. The opera incident heightened our curiosity. Have a look. Some business at the Paris Opera. There are two targets, the famous tenor and Richard Della Hunt, the American ambassador to the Vatican. Our client claims they're behind a prostitution ring trafficking in boys and girls from Eastern Europe. Tosca is still in rehearsal, so there's plenty of activity at the Opera House, and you shouldn't be too conspicuous. Ambassador Della Hunt watches most rehearsals from his box. He travels with an armed escort, but there shouldn't be any other security to speak of. You'll get some cover from the construction crews renovating the theatre for the new season. We've also left you a pickup in the cloakroom. In the third act of Tosca, the tenor faces a firing squad. That scene may provide a useful opportunity. It's a straightforward assignment, 47, but the agency's been having some problems in Paris. Use extreme caution. โอเคเริ่มเกมมาเเราไปเอาปืนก่อนเดี๋ยวคุณตำรวจผมขอปืนหน่อยนี่ i แจ็คเก็ของท่านครับ Don't you want the jacket, sir? s ไม่ o jacket, Captain. No, just needed s o m e t h i n f the s Pick later. ว่าไม่เป็นไรนะครับผมเอาของเฉยนะอเอาตั้งปอมตัวเป็นช่างเสื้อเขียวคนนี้่าเ,าเดี๋ยวรอเขาเข้าไปก่อนเราก็จะไปจัดก,การเขาตรงนี้เราก็ตำรวจฉากไปดูรูปวาดดิโอวาดนันสวยออกแบบสไตล์มันตะวันตก,นตกรอเข้าไปอ่าเข้าไปละ นี่จะเป็นเป้าหมายของเราที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักแต่ก็เป็นเป้าหมายเหมือนกันะชิบรัดมาถังรัดละสี <c oughs> ่เจ็ดแม่งจับหักคอเลยขอชุด่อยเดี๋ยวนี้ก็เป็นช่างละลากโอเคเข้าไปนอนข้างในดีกว่า ปิดในเขาด้วย,ย,ย,ยทีนี้เราก็จะไปวางระเบิดกันดีกว่าเราจะไปวางระเบิดโรง,งไปข้างบนกัน ตรงนี้จะมีช่างอยู่ข้างในหนึ่งคนนะออกมาละพอดีเป้เลยเอาเข็มฉีดยาแล้วกันฉีดยิบอื้อหือเสียงยังเพราะเข็มฉีดยาเรียบร้อยหลับต่อไปเค้กช็อกโกแลต เราจะเอาเค้กช็อกโกแลตนะครับไปวางไว้ตรงนี้วางไว้ปับ๊บอ่าทีนี้ก็ลงไปข้างล่างตรงนี้ก็ระวังตกด้วยเคยเคยตกมารอบนึงและ้ะอนาดมากทีนี้ก็ลงไปข้างล่างได้เราก็จะไปสังหารเป้าหมายกันเป้าหมายตัวใส่ชุดเหมือนเป็นทหารนะครับ ตรงนี้ถือปืนรอเลยก็ได้ไเข้าสิเออจะนีก็ปีนไม่ได้จะปีนลงไม่ได้จะปีนลงดูนี่แก ไม่ได้จะปีลงขึ้นไปีตังขึ้นมาหามุมยิงสวยๆแล้วก็รอรอคนนี้มันยิงนะครับถาแล้วเอาละ ร้อยหลับตายทีนี้ก็ปรับไปใช้ปมระเบิดคนดูคนแบบเอ้ยมันตายจริงหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันแบบนอนนานจังวะอะไรเงี้ย้ยทำไมนี่ทำไมนี่มันนอนนานจังวะเฮ้ยทำไมมันไม่ลุกขึ้นมาเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอย้นี่มันตายแล้วปะเนี่ยเฮ้ย เอาแล้วแตกตื่นแล้วแตกตื่นแล้วเฮ้ยพี่ปืนโอ้ไอตัวนู้นท่าจะเป็นตัวหัวหนา้าเปล่าโอเควิ่งลงมาแล้วรอมันมาสะดุดตรงนี้เราก็จะกดระเบิดแม่งเลยอ่ะอ่ะเฮ้ย เออช่างแม่งเลยสัตว์ระเบิดไม่ทํางานกูนี่แม่งไม่ต้องกูไม่ต้องพึ่งระเบิดไปขอไปครับที่ไอไ,ไอ้อไเีท่าไรระเบิดไม่ทํางานวะกูแม่งกูสาสนั่นไปแล้วโอ้โหอายเลยแม่งระเบิดไม่ทํางานเฉย แม่งกวระเบิดระเบิดแม่งไม่ทำงานแม่งตืดๆือันสักอ,อย่างเปลี่ยนชุดทิ้งความผิดท,ทั้งหมดไว้ในชุดการช่างโอเคกลับดิกว่าอเอีคยวกลับ การตาโอเคจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันโอเคขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ